ฐาน มุมที่ฐาน มุมยอด และด้านประกอบมุมยอดของรูปสามเหลี่ยม สวัสดีครับ กลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันอีกครั้งแล้วนะครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องฐาน มุมที่ฐาน มุมยอด และด้านประกอบมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมกันครับ ตอนนี้พิมพ์กำลังปรึกษาคุณพ่อเรื่องศิลปะประดิษฐ์ที่จะส่งประกวดอยู่ เราไปดูกันเลยครับ
คุณพ่อคะ จากที่คุณพ่อให้คำแนะนำพิมพ์ไปคราวก่อน พิมพ์คิดออกแล้วค่ะ ว่าพิมพ์จะทำศิลปะประดิษฐ์ส่งประกวดงานวิชาการที่โรงเรียนยังไง พิมพ์จะใช้เศษผ้า ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมมาทำค่ะ นี่ไงคะ แต่พิมพ์ว่ามันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยค่ะ
แล้วทำไมลูกไม่ลองย้ายด้านฐาน หมุนมุมที่ฐาน หมุนมุมยอด หรือขยับด้านประกอบมุมของรูปสามเหลี่ยม แล้วเอามาเรียงต่อๆกันดูล่ะลูก จะได้เป็นลายสวยๆ
เออ แล้วที่คุณพ่อพูดว่า ฐาน มุมที่ฐาน มุมยอด และด้านประกอบมุมยอด อยู่ตรงไหนของรูปสามเหลี่ยมล่ะคะ หนูอยากรู้แล้วล่ะค่ะ
มา พ่อจะอธิบายให้ฟังนะลูก ถ้าอย่างนั้นพิมพ์ลองดูสามเหลี่ยม เอ บี ซี รูปนี้ ดูนะ แล้วบอกพ่อหน่อยสิว่ามีกี่ด้านและมุมแต่ละมุมชื่ออะไร
ได้ค่ะ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีด้านสามด้าน คือส่วนของเส้นตรง เอ บี ส่วนของเส้นตรง เอ ซี และส่วนของเส้นตรง บี ซี และมีมุมสามมุม คือมุม เอ บี ซี มุม เอ ซี บี และมุม บี เอ ซี
เก่งมากลูก ถ้าอย่างนั้นพ่อจะอธิบายส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมให้ฟังนะลูก ถ้ากำหนดด้านใดด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นฐาน มุมที่มีฐานเป็นแขนหนึ่งของมุมเรียกว่ามุมที่ฐาน ให้มุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานเรียกว่ามุมยอด และด้านแต่ละด้านที่เป็นแขนของมุมยอดเรียกว่าด้านประกอบมุมยอด พิมพ์บอกหน่อยสิลูก ชื่อของมุมที่ฐาน มุมยอด และด้านประกอบของมุมยอดคืออะไร
ได้ค่ะ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นฐาน มุมยอดคือมุม เอ ซี บี มุมที่ฐานคือมุม เอ บี ซี และมุม ซี เอ บี ด้านประกอบมุมยอด นั่นคือส่วนของเส้นตรง ซี เอ และส่วนของเส้นตรง บี ซี
ใช่แล้วลูก เก่งมาก และถ้าพ่อกำหนดให้ด้าน เอ ซี เป็นฐานล่ะลูก
มุม เอ บี ซี ก็จะเป็นมุมยอด มุมที่ฐานคือมุม เอ ซี บี และมุม บี เอ ซี และส่วนของเส้นตรง เอ บี และส่วนของเส้นตรง บี ซี เป็นด้านประกอบมุมยอดค่ะ
ใช่แล้วพิมพ์ เราสามารถกำหนดด้านใดของรูปสามเหลี่ยมให้เป็นฐานก็ได้นะลูก ยกเว้นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่เราจะให้ฐานเป็นด้านที่ไม่ใช่ด้านคู่ที่ยาวเท่ากัน รูปสามเหลี่ยม คิว เอส ที เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว พิมพ์จำได้ใช่ไหมลูก
จำได้ค่ะคุณพ่อ เพราะมีด้านยาวเท่ากันสองด้าน คือด้าน คิว เอส และด้าน เอส ที และมุมมีขนาดเท่ากันสองมุม คือมุม เอส คิว ที และมุม คิว ที เอส
เก่งมากลูกที่จำได้ เพราะฉะนั้นด้านที่ไม่ใช่ด้านคู่ที่ยาวเท่ากันก็คือด้าน คิว ที ซึ่งเป็นฐานของรูปสามเหลี่ยม คิว เอส ที นั่นเอง มุมยอดคือมุม คิว เอส ที มุมที่ฐานคือมุม เอส คิว ที และมุม คิว ที เอส ด้านประกอบมุมยอดคือส่วนของเส้นตรง คิว เอส และส่วนของเส้นตรง เอส ที เข้าใจหรือยังจ๊ะพิมพ์
ค่ะคุณพ่อ ตอนนี้ให้เพื่อนๆไปทำกิจกรรมกันดีกว่านะคะ คลิกที่ปุ่มกิจกรรมด้านล่างได้เลยค่ะ
ทำกิจกรรมถูกทุกข้อหรือเปล่าลูก ลองตอบคำถามต่ออีกข้อนะลูก ถ้ากำหนดให้ ซี บี เป็นฐาน มุมยอด มุมที่ฐานและด้านประกอบมุมคืออะไรลูก
มุมยอดคือมุม บี เอ ซี มุมที่ฐานคือมุม เอ ซี บี และมุม เอ บี ซี และด้านประกอบมุมยอดคือส่วนของเส้นตรง เอ บี และส่วนของเส้นตรง เอ ซี ค่ะ
เก่งมากลูก ตอนนี้จะสรุปเกี่ยวกับฐาน มุมที่ฐาน มุมยอด และด้านประกอบมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมให้พิมพ์ฟังอีกครั้งได้ไหมครับ
ได้ค่ะคุณพ่อ
ถ้าเรากำหนดให้ด้านใดด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมเป็นฐาน มุมที่ฐานเป็นแขนหนึ่งของมุมที่เรียกว่ามุมที่ฐาน ส่วนมุมที่อยู่ตรงกันข้ามกับฐานเรียกว่ามุมยอด ด้านแต่ละด้านที่เป็นแขนของมุมยอดเรียกว่าด้านประกอบมุมยอด เราสามารถกำหนดด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐานของรูปสามเหลี่ยมได้ แต่สำหรับรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ฐานจะต้องเป็นด้านที่ไม่ใช่ด้านคู่ที่ยาวเท่ากันเท่านั้น
พิมพ์จะเอาคำแนะนำของคุณพ่อเรื่องการขยับ ฐาน มุมยอด มุมที่ฐานและด้านประกอบมุมยอดของผ้ารูปสามเหลี่ยมที่คุณพ่อแนะนำไปทำงานศิลปะประดิษฐ์ส่งประกวดนะคะคุณพ่อ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรลูก แต่วันนี้พิมพ์ต้องไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวทดสอบความรู้ที่พ่อสอนไปในวันนี้ก่อนนะลูก
ค่ะคุณพ่อ เพื่อนๆ ไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันค่ะ ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จากรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้ ให้น้องๆเติมคำตอบลงในช่องว่างข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า ให้ถูกต้องนะครับ ข้อ หนึ่ง จากรูปสามเหลี่ยม ยู ที วี เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด หมดเวลาสำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้แล้วนะครับ น้องๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวนความรู้อยู่เสมอนะครับ แล้วกลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันได้ใหม่ในคาบหน้า สวัสดีครับ